สวัสดีครับ ในบทนี้ก็จะเรียนรู้ในการใช้ฟังก์ชันตัวใหม่ที่ชื่อว่า findAllBy นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ไปที่ phpMyAdmin แล้วครับ แล้วก็ ผมจะเพิ่มอีก field หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อความเข้าใจในการ อธิบายในบทนี้นะครับ ผมก็เพิ่ม field ใหม่ที่ชื่อว่า write by ก็หนังสือตัวนี้ถูกเขียนโดย ใครนั่นเองนะครับ ก็ โทษทีนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับก็แค่นี้ ก็จะเป็นว่างๆ ก็ขอเพิ่มเป็น โอเค เป็น คุณ วิศวกรนะครับ ก็ ทีนี้เราก็มาลองใช้กัน ไปก็ controller book controller เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สร้างฟังก์ชันขึ้นมาใหม่ อาจจะเป็น ฟังก์ชัน test findAllBy นะครับ แล้วก็ใน view ก็ต้อง create ctp ขึ้นมา ที่ชื่อว่า test findAllBy ctp โอ้เป็นชื่อ view ที่ ยาว เหมือนกันนะครับ test findAllBy ทีนี้ เราก็ book this book findAllBy ฟังก์ชันนี้นะครับ ก็ทอเข้าใจนิดนึงคือ เมื่อ findAllBy ปุ๊บ ต่อมาก็คือ เป็นชื่อ field ที่เราต้องการที่จะ ค้นหา คือถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับเนี่ยครับ condition แล้วก็โค้ดนี่คือ field เราก็เติมโค้ดเข้าไป แล้วก็ ค่าที่เราต้องการที่จะหาก็คือ b002 แบบนี้นะครับ ผมจะลองทดสอบ เพื่อให้รู้ว่าfindAllBy เนี่ยมันสั้นกว่าที่จะพิมพ์แบบนี้เยอะเลยนะครับ เราก็เลือกใช้ได้นะครับ แต่กรณีนี้คือ เงื่อนไขเรามีแค่ตัวเดียว เราก็เลือกใช้ตัวนี้จะดีกว่าครับ ก็คือ เราจะมาลองดูในหน้าวิว ผมจะลอง เซตนะครับ book โอเค ใส่ให้ครบนะครับ ทีนี้เราจะ มาดูว่า ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปที่ test findAllBy เห็นไหมครับ เงื่อนไขของเราก็คือต้องการให้ ID นี้มาแสดงนะครับ มันก็จะมาแสดง แต่ทีเนี้ย มันไม่เห็นความแตกต่างไงครับ find all ใช่ไหม ผมก็เลย จะเปลี่ยนเป็น like by นะครับ เปลี่ยนเป็น วิศวกรแบบนี้ แล้วก็ refresh ออกมา ก็จะมี 2 เล่มนะครับ ที่ถูกเขียนโดยคนที่ชื่อวิศวกรเนี่ยนะครับ เนี่ย ก็จะประหยัดกว่า 3 บรรทัดเลยนะครับ โดยการใช้บรรทัดเดียวนะครับ ในการ เรียกใช้ เงื่อนไขแบบ findAllBy นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ field นะครับ แต่มีจุดหนึ่งนะครับที่เค้กรองรับ คือจุดเด่นของเค้กคือ ถ้าเกิดเป็น PHP 4 นะครับ field จะต้องตามด้วย underscore แบบนี้นะครับ ถ้ากรณีเซิร์ฟเวอร์ที่คุณใช้เป็น PHP 4 นะครับ แต่ถ้าเป็น PHP 5 ก็ พิมพ์แบบนี้เลยครับ เป็น camel case เลยนะครับ ก็คือพิมพ์ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยไม่ต้อง underscore นะครับ ก็ขอจบวิธีการใช้findAllBy ไว้เพียงเท่านี้ครับ